เนี่ยต้มแบบบ้านๆนะครับหลับเท่านี่บ้านๆคือกันเอาหมวกบ้านๆเลยเนี่ยครับโอ้ยร่องงัวแบบข้นๆเลยนี่จุก็มีแบบนี้
ตอนไหนล่ะ
แกะก่อน
ฮะ นี่บ่ โอ้บ่เคยเว้ย
นั่งเลย
เดี๋ยวจังไหนก็จะมีปิ้งไก่มาขายเลยพ่อ
เอ๊ะ
บ่มีดอกมันบ่แม่นรถไฟน้ำบ้านบ่
พอดี
โอ้คนคือหลายแต่ว่าร้านไหนละเสียพาบัดนี่
คนคือหลายครับ
ว่าจะมาซื้อให้แม่พอ อายเขา
200ครับ
60,000
200
กระเป๋าจะได้62,200ไปสั่น โอ้ ไป อยู่เนี่ยครับ
เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์พ่อเดี๋ยวเราไปที่ร้านกัน ไฟออกแล้วบัดนี้ เอานี่โอ้ <laughs> ซื้อให้พ่อ นะ
มันอีสิพายายไปใส่
สิพาไปเบิ่งบ้านบ้านหลังนี้ซื้อมา2 ปีแล้ว
จ้า
ซื้อมา2 ปียังบ่ได้อยู่เลย ใครมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ พอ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 
ฮัลโหล
พอ พอก่อนพอพอก่อนพอก่อนพอ พอพอพอ พอ พอ พอก่อนพอก่อน ป้าคือเสียงดังแต่ว่าเสียงดังก็จะบดาว่าข้างบ้าน เอาว่างก่อนพอว่างก่อนอู้พ่อเพิ่งมา ขึ้นมากรุงเทพประมาณยังไม่ถึง 5-6 วันมั้ง
จ้า
หลังจากครั้งที่แล้วพาไปทะเลกับแม่พี่น้องพาไปเที่ยวทะเล บ้านหลังนี้นี่ ซื้อไว้ประมาณ2 ปีแล้วพี่น้องนี่
โอ้2 ปีมันเก่าปานนี้ได้บ่
ซื้อไว้2 ปีแล้วบ้านนี้กะว่าสิรีโนเวทปุ๊บก็เลยพังเลยคือว่าม้างออกทั้งหลังคาทั้งหยัง
เขาบ่เอิ้นรีโนเวทแล้วนี่ก็เอิ้นห้างเด้นี่
มันเป็นห้างคือว่าซื้อบ้านใหม่เด้ครับพี่น้องโควิดเนี่ยจนทุกวันนี้ก็ท่านได้สร้างเดี๋ยวเร็วๆนี่สิสร้างเฮ็ดใหม่ พ่อมันหกขึ้นหลายพ่อเพิ่นก็เลยมา ตัดอันนี้ให้ก็บอกว่าบ่ต้องตัดเดี๋ยวจ้างคนมาตัดเพิ่นก็บอกโอ้ยจ้างให้หยังเสียดายตามธรรมดาคนอันนั้นเนาะ
มันพอเฮ็ดได้อยู่นะก็เลยว่าบ่จ้างดอกพอเฮ็ดได้
แต่ซื้อเครื่องมาใหม่ดินี่
ซื้อเคียง ซื้อเคียงลงทุนซื้อเคียงมาตัด
ซื้อเครื่องมา 2,800 แต่ว่าขันจ้างเขาเนี่ย 1,500
เขา
หลายคนถามมาย่ายว่า อันพ่อล่ำเป็นอีหลีบ่ว่าสันเดี๋ยว
ว่าแล้วเปิดผ้ากังแจ้งสว่างพอดี อีกจัก2-3 ปีจึงแต่งงานกันน้อ น้อง โอ้ยเด้อนางฟังเด้อน้องแม่ผมสีทองข้อฟองผมลิ้นเจ้าผู้นินคาลาดสงสารได้แน่เด้อเบิดเธอละคือสิบ่พอใจก็ได้จะแหงนขอมองสองน้ำจะข้อแงนแมวของสวงจะควงทางกันปองได้จะมองปองเยี่ยมโอ้ยมือสั่นบ่เถิงเรื่องผู้สายตาอีน้องเรื่องผู้สายตาอีน้อง สดลองผู้สายตาสดแลนงามจริงก็สวยดีเนี่ยแน่นสมัครเป็นแฟนที่ใดบ่นอนางเปียกยาคานมันตำเด้อสาวเวียกยาคานเนี่ยมันตำเด้อสาวก็บัดป่าผัวมาจะแต่งงานก็ยังได้ก็แต่งงานก็ได้ดอ โอ้
ยายบ้าน เรามาอยู่กรุงเทพหลายมื้อแล้วให้เราอยู่แต่ไร่แต่นาอยู่มานี่ยังมาตัดหญ้าตัดยุงอยู่ บ่พาเราไปเที่ยว
โอ้ย
จักรอบแหม
ไปเที่ยวใส่ละเล่า
ไปย่างห้างย่างหยังซี้นะ
ฮะ
ไปย่างห้างแต่งตัวใหม่เปลี่ยนการแต่งตัวใหม่เลยทั้งยายคุณยายพร้อม
บ่
ทั้งยายหงพร้อม
พาแม่ไปนำบ่นี่แม่อยู่เฮือนบ่เออพายายหงไปนำเนาะ
พาเราไปสองคนเลยให้เราไป
เออ
บ้านเนี่ย
เฮาก็บ่ค่อยได้เที่ยวกรุงเทพปานใดเด้อ้ายก็เลย
ก็นั่นแล้วครับพาเราไปแน่ในรอบนึง
เอา บ่ คือว่าสิไปวัดโพบ่วะ
วัดยังวัดเตาได้หลายที่ตะกี้
วัดโพเด้
วัดโพ
โพไซดอน
ที่ไปทำ
ไม่ใช่ดอกมันบ่แม่นวัดมันมีแต่ชีได้อยู่นั่น แปด
เดี๋ยวพาตายายครับ พ่อใหญ่น้อยก็แม่หงไปเที่ยวกันยังบ่รู้โปรแกรมด้วยนี่เพราะว่า
บ่ต้อง
เมื่อกี้ไปงานมากก็มาเห็นเพิ่นตัดหญ้าอยู่ก็เลยจะพาไปเที่ยวเนาะ
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนสุดเลยไปน้ำกันรวด
เอา โอเคเดี๋ยวพาเพิ่นไปเที่ยวครับพี่น้องครับบาย เอาทุกคนครับตอนนี้ให้พ่อเข้าไปแต่งตัวและชวนแม่ไปด้วยนะครับส่วนยายโจ้นี่ก็เดี๋ยวจะไปรออีกที่หนึ่งนะครับตอนนี้นัดกันแค่ตรงแบบว่า สถานีรถไฟฟ้าแกยังไม่เคยขึ้นรถไฟฟ้าเลย พ่อกับแม่นี่เป็นครั้งแรกนะครับพาขึ้นรถไฟฟ้าเดี๋ยวมาดูว่าการขึ้นรถไฟฟ้าครั้งแรกของพ่อกับแม่จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยว แล้วเราวะ ครั้งแรกบอกให้แต่งตัวหล่อๆสวยๆจะแต่งยังไงฮะ ได้หรอวะ <laughs> โอ้เต็มยศนะ
เดี๋ยวต่ออยู่
ฟ้ารองเท้าไหมบ่นี่
ออกไม่อยู่ที่ว่านนี่
รองเท้าไหมเสื้อเท้าไหม
100 กว่าบาท
เอาโอ้ใส่แว่นไหนใส่แว่นเลย
โอ้
ใส่กันแดดนี่แหละ โอ้เอาได้การแล้วบ่นี่ ปาด มา <laughs> เชิญโอ้คุณนาย แต่งตัวเที่ยวกรุงเทพโอ้แต่งตัว
ไม่ค่อยจะเข้าไป
นี่ยังไรได้นี่เอา
ห่อข้าว
โอ้ยใส่
แค่นิ้วบ่ ถ้าพอเข้าไปนั่งไปจะไฟ้
โอ ย ผู้เฒ่าบ้านเฮาเนาะ
ผู้เฒ่าบ้านนอกมาเฮ็ด
ไฟบ่สิบ่
เอาไปกินน้ำบ่
เอาไปกินน้ำเหล้า
บ่แล้วคาบบ่
กินข้าวสวยบ่แล้วข้าวเจ้าบ่แล้ว
อ๋อพ่อเป็นคนที่กินข้าวสวยข้าวอะไรแล้วไม่อยู่ท้องอ๋อนี่ไปน้ำเอาเดี๋ยวก่อนออกเดินทางฝากเลยนะครับพี่น้องแดดแห้งในกรุงเทพมันร้อนพอเมื่อวะ จะใส่เลย ก็ต้องดูแลเจ้าของครับกันแดดเนี่ยพี่น้องอันนี้ บ่จำเป็นจะต้องเป็นผู้หญิงเสมอไปนะครับที่จะต้องทากันแดดผู้ชายก็ต้องดูแลตัวเองเพราะว่าเดี๋ยวนี้พวกมะเร็งต่างๆอย่างพ่อเนี่ยลุ
ท่านได้เคยท่าบ่นี่
ยทำไร่ทำนานะดูดิมันเข้าอยากให้ใช้อันนี้เพราะว่า มัน
เกิดมาก็บ่เคยเห็นจังซี่แล้ว
ซึมซับ แบบรองพื้นก็ได้นี่ผิวไม่เคยทาเลยนะผู้ชมเห็นไหมมันซึมซับง่ายแล้วก็ดูแลผิวหน้าบางคนเป็นฝ้าเนี่ย
ไป
มาจากอะไรก็มาจากการตากแดดเห็นไหมมันจะซึมซับได้เร็วแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยฝากไปเลยนะครับใครสนใจนะฮะ Silky Perfect นะครับ DO นะครับ นี่ใครสนใจก็ไปสั่งที่ LINE @lp22 ราคาถูกนะ สั่งมาเท่าไหร่นะน้ำ290เนี่ย290เองทาได้ ทาเป็นเดือนเลย
น้ำปลาบ่มีเอาไปโลดจังไปซื้อเอาบ้านนั้น
ไม่เฉพาะ ไม่ เอาไปซื้อโอ้ย <laughs> ไม่เฉพาะผู้หญิงนะผู้ชายเราก็ดูแลผิวพรรณได้เห็นพ่อไหมเนี่ยพ่อไม่เคยได้ใช้เลยหน้าใสเลย นะครับฝากเลยนะฮะนี่ Silky Perfect Sunscreen Cream นะครับอันนี้ก็ 50 PA นะครับป้องกันแดดได้นะครับปกป้องผิวจากแสงแดดทั้งผู้ชายของเราก็ใช้ได้นะครับผู้หญิงก็ได้นะครับ290 บาทสั่งได้ที่ LINE @lp22 ปะเอาไปเที่ยวกัน ไปเลยครับพี่น้องครับไป นี่ยังไง เราจะขึ้นรถไฟฟ้ากันไปนะครับพี่น้องครับเคยขึ้นป่ะแม่
บ่ท่านได้เคยจักเทียอยู่
อีพอเคยขึ้นป่ะ
บ่หรือบ่เคยเห็นจักเที่ยแล้ว
มาอยู่โดนซื่อๆว่าท่านได้มาขึ้น
มาขึ้นรถ
บ่มีคนพามา
อยู่แยกข้อปอนะครับพี่น้องขึ้นมาค่อยถือให้ ไป
บ่ย่านมันหนักน้ำหนัก
อ๋อผมมีเหรียญหาเหรียญยังบ่
เอา โอ้ยาย เอา
โจ้ตัวนี้
ยายโจ้
ว่า
ยายโจ้
ขันมาเฮ็ดหยังอยู่นี่
ยายก็มาถ่าตั้งแต่โดนนะลูก
ลูกได้มาก่อนมาเบิ่งพื้นที่ก่อน
โอ้
เดี๋ยวมือนี่ยังบ่รู้นะครับ ยังไม่รู้ว่าจะไปไหนกันบ้างแต่จุดหลักๆก็คืออยากจะพาพ่อกับแม่มานั่งรถไฟฟ้าเพราะไม่เคยพามา ผมก็บ่ค่อย ตั้งแต่สมัยเรียนแล้วบ่ได้เคยนั่งเลยเพิ่นเอาของมานำ
เอาอย่างมานำ
เบิ่งห่อฮอดข้าวมากินด้วยเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่แล้วข้าว โอ้
ว่าสิ
นี่แหละของดีป่ะ โอเคครับขอบคุณครับ อันนี้สถานีคปอ
ค่ะขึ้นฝั่งเคหะนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ อ่ะ ยาย ไป
จอดได้ล่ะ
แกะก่อน
ฮะ นี่บ่
ไปบ้าน
โอ้บ่เคยเว้ย
แตะตรงนี้มา
ครับ
ไปลงสถานีหมอชิดนะครับ แม่นบ่ล่ะ ขึ้นทางนี้บ่ล่ะ
แม่นจ้าแม่
ไปครับหมอชิดนะครับ บ่เคยได้ไปพี่น้องเอ้ย
ไปโดนอยู่อัน
โอ้ยบ่เคยจักเที่ยแล้วเนาะ
บ่ค่อย
อันนี้รถไฟฟ้ามันบ่เนี่ย
แม่นรถไฟฟ้าแล้วก็
มันจะขึ้นรถไฟฟ้าไป
ถ้าคือรถไฟฟ้ามันจะมีลอยฟ้ากับใต้ดินไงที่บอก
อ๋อ
โอ้
นี่บอกกันนี่
มาแล้วตัวนี้
อันนี้แล้ว
แมนคันนี้แหละเฮาขึ้นข้างหลังเนี่ยให้เขาลงมาก่อน
เขาจะออกมาก่อน
ไปเฮา
โอ้คนบ่เกี่ยวตัวนี้
ยาวเลย นั่งเลยโอ้ติบเข่าพี่น้อง ถามเรา
เจ้าขี่รถสายนี่ฟรีติ
อร่อยนี่ฟรี
เอาไปขับขี่ก็ไปก็มาถามบ่มีเวียกก็ไปขี่รถเล่นนี่บ่ได้
ได้ เอาติบเข่าให้ใส่ถุงบ่ล่ะ
นี่หรอ
เมื่อกี้
ไปทางใดก็อุ้มไปน้ำเพิ่นบ่กินข้าวเจ้าบ่แล้ว
ไม่กินน้ำเด้อแต่น้ำกิน
เดี๋ยวจังไหนก็จะมีปิ้งไก่มาขายดีกว่า
เอ๊ะ
บ่มีหรอกมันบ่แม่นรถไฟน้ำบ้านบ่
พอดี
ติบเข่าก็เจ้าก็มีน่ะ กระติบบ่ครับนั่น อ๋อดูกระติบ ไม่ใช่
แก
พาคนไปขี่รถเล่นครับ ขี่รถไฟฟ้าเล่นโอ้มีแต่คนบ้านเฮาติ
เย็นว่า
สำหรับโบกี้นี่มีแต่คนบ้านเรา
จะเริ่มเลยเนาะ
เมื่อกี้นี่วัดพระศรีอะไรนะ
วัดพระศรีมหาธาตุ
ฮะ
มหาธาตุ
วัดพระศรีมหาธาตุ นี่เนี่ยขวามือนี่
นี่บอก
วัดพระศรี
คล้ายๆกับธาตุพนมเนาะ
ไปใช้ก็จ้า
บอกผู้ชมหน่อยบอกไปใช้ก่อนนะ
ไปลงรังสิต
ลง
ไปลงรังสิต
ไปลงรังสิตแล้วกัน
ฮะ
ไปลงรังสิตจังได
ต้องฉีดเด็กกับเมียบ้านทน
เดี๋ยวตอนนี้เราเปลี่ยนใจแล้วนะครับตอนแรกว่าจะไปลงมาลงหมอชิดแต่ว่าเราจะพาไปสยามก่อนดีกว่าพาหนุ่มสาวไปสยามอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินี่ก็
นี่
นี่ครับพี่น้องสร้างขึ้นเพื่อเทิดทูนวีรกรรมของทหารตำรวจ และพลเรือนที่เสียชีวิตไปในการกรณีพิพาทระหว่างไทยฝรั่งเศสเรื่องการปรับปรุงพรมแดนไทยอินโดจีนฝรั่งเศส ครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิต59คน คนมันเสียหลายขึ้นเพราะว่ามันแน่นเขาเนี่ยเขาคนก็หลายขึ้นหลายขึ้น เดี๋ยวพาวัยรุ่นมาตรงที่แหล่งวัยรุ่นนะนี่ไงสยามพารากอน โอ้คนคือหลายแต่ว่า
โอ้ มันไม่ว่าหลายแต่เดียวหลายกลางบ้านของอื่นแตกเฮ้ มันหลายครับของมันเลยเนาะ
ตอนแรกเรานั่งมาจากคปอเราจะลงหมอชิดแต่จริงๆแล้วเอาจริงๆแล้วเลยก็เลยไม่ได้ลงก็เลยตัดสินใจพามาที่สยามเลย นี่เป็นบัตรฟรีแต่เราก็จะต้องมาจ่ายตังค์ตรงนี้ก่อนถึงจะออกได้นะครับ6ใบครับมาจากคปอครับ เอาพอ
ไล่ได้เข้าไปแล้ว
ถ้ารถไล่ได้ก็ได้ฮะ เอาพอ
ไม่ได้เอาบ่ ไม่ได้เจ็บเอาบ่ปล่อยไปได้บ่ โอ้ย
เมื่อกี้เขานั่งรถไฟฟ้ามารู้สึกอย่างไรคุณยายเอาพูดภาษากลางเพราะว่าเราอยู่ในเมืองแล้ว
มันก็สบายดีอยู่นะ
มันเร็วไหม
เร็วกะบอมบอใช่อย่างเร็ว
แต่พอใช้อย่างเร็วมากมันก็
มันก็นั่งสบายดี
สบาย
มาไกลๆแล้วคนก็จะหนาขึ้น
ก็จะหนาขึ้น
คนก็จะหลายขึ้นมาเยอะมาก
อ๋อก็คือมันเข้ามาลึกๆในเมืองแล้วคนก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆเนาะอ๋อ คุณพ่อล่ะครับรู้สึกยังไงฮะ
ดีเพราะว่าไม่เคยมาเที่ยวเลย <laughs> รู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อย
อันนี้ที่เราจะมาเนี่ยเขาเรียกพารากอน
อ๋อ
พารากอนก็เป็นสยามพารากอนก็เป็นศูนย์การค้าที่เป็นศูนย์รวมของ
วัยรุ่นเลยแหละ
สินค้าแบรนด์เนมแฟชั่นต่างๆก็ระดับต้นๆของประเทศเลยพ่ออยากเอาอยากได้อะไร
มีเสื้อผ้าไหมล่ะ
เสื้อผ้าก็มีอยู่
ถ้าก็อยากได้กางเกง
เข้าไปดูข้างในแล้วก็กินข้าวกันเนาะโอเคโอเคไป
ไป
ครั้งแรกนะครับของพ่อกับแม่ พามาดูผู้คนพามาดูเด็กหน่อย ประเทศไทยอีกแบบนึงนะครับพี่น้องเข้าไปข้างในกันไป พาไปเลือกเสื้อผ้าเนาะ เสื้อผ้า ร้านไหนละเสื้อผ้าบัด
คนที่หลายครับ
ทางพี่ป่ะ สวัสดีครับ
ไม่ได้ป่ะ
คนเยอะไหมครับ ก็จะมาซื้อให้แม่พอ
เขาล้นแล้ว โอ้ยก้นรู้
อุ้ย อายเขา อุ้ย โอเคครับตอนนี้ เราเข้ามาในพารากอนแล้วจะพาคุณแม่กับคุณพ่อไปซื้อเสื้อผ้านะครับ
ขอถ่ายรูปได้ไหมครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวจะไปอวดคนที่บ้าน
อ๋อ มา ขอบใจเด้อ
ขอบใจ
ขอบใจครับ ทำไมไม่ใส่ถุง
ถุงขาด
คนมันลน
ถุงขาด
ลนเลย
มาหันล้นมาหัน
เฮ้ยมันขาดด้อมหรูลงแล้ว
ว่าไม่ยังเนาะขอโทษนะครับถุงมันขาดพี่น้องว่าไม่ยังที่พายมาเพราะว่าพ่อแกเนี่ยกินข้าวสวยแล้วแกไม่อยู่ท้องแกต้องกินข้าวเหนียวเดี๋ยวจะขึ้นไปบริเวณที่มันมีแบรนด์เนม แล้วจะปล่อยให้พ่อกับแม่ไปเลือกเพราะว่าแกไม่รู้จักผมก็ไม่ค่อยรู้จักแบรนด์เนมหรอก แต่ให้แกไปเลือกเอา คนละ1ชิ้นนะครับมาทั้งทีนะครับมา สยามทั้งทีก็จะให้รางวัลพ่อกับแม่ที่เรียกว่าที่เราก็ทำ YouTube มานานแล้วนะแล้วก็ได้ พอเรามีแฟนคลับให้กำลังใจแล้วทุกบาททุกสตางค์ที่ได้จาก YouTube ก็กำลังจะจัดแฟนคลับก็จะซื้อของให้พ่อให้แม่เอาคนละชิ้นเลย อยากได้อะไรนะพ่อกับแม่ก็ไปเลือก
นะครับอยาก ไปดูเสื้อผ้าได้ไหมครับเนี่ย
ไม่ใช่เจ้าของ
ไม่เป็นเจ้าของบอก
แม่กับพ่อเลือกเข้าบาลองเซก้าเลยนะครับ <laughs> จริงๆแล้วแกไม่รู้หรอกครับว่าแบรนด์ไหนแบรนด์ไหนก็เลยเดินมาตรงนี้ได้ไงรู้
มีแนวจะได้เถา โคตรต่าง
อันนี้ราคาเท่าไหร่
อันนี้ 60,200 ครับ
60,000
200
60,000
60,200 ครับ
60,000 มากว่า
60,200
คนไหน
ขอบคุณครับ
โอ้ออกไปไหนโอ้ไปแล้วกระเป๋าตัวนี้62,000ไปสั่นโอ้ ตายอยู่เมื่อขายงวกกันเลยไหม
นั่นใบนี่น้อยนั่น
กระเป๋าน้อยๆนะ
62,000 น้อยๆเลย
เออ
เอาบ่ละแม่เอาบ่
โอ้ย
โอ้ยบอ
ละ เอาไหม
แพง
ซื้อให้
บอ
โอ้ย
เอาเป็นราคาประมาณไหน
เอาไหม
ประมาณ1,000ลงมานี่นะ1,000 2,000นี่ใครอยู่ดิ
เอาแล้วแต่ว่ากันนะ
อยากได้ทองโอ้ยเราสิไปขายไว้โพด
แล้วข้างนอกมาละ โอ้ย
เคยซื้อให้แล้วเราบ่ได้โดน
ป้าเอาเสื้อปะ
ไป
เอาร้านแกบอกเอาธรรมดาว่าสั่น แม่บอกว่าอยากได้เสื้อผ้านะครับเพราะว่าแม่ก็มีโอ้หลาย
ทอง แม่ก็มีแล้ว
แล้วพอมีแล้วแต่พ่ออยากได้ใช่ไหม
พ่อเพิ่นอยากได้
แต่พ่อสัญญาว่าอะไรนะแม่
สันว่าสิบ่ขาย <laughs>
ป้าเดี๋ยวพาแม่ไปเลือกเอาแบบธรรมดาแม่บอกได้ครับ
ไป บ่
เอาบ่ได้
จักมาได้มาสุดหาสุดรวม
บ้าตัว12,800
อันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมเนี่ย นี่12,000น่ะ แม่นึกว่ามัน10,000
12,000
กว่าบาท
พอแล้วว่า
เอาไหม
ไม่เอาแล้ว ถ้ามัน เสื้อผ้ามันเบื่อง่ายใช่ไหม
อ๋อ
ถ้าเราใส่แพงๆไม่ใส่ไม่ได้มันเบื่อเราก็เสียดายตังค์เลย
ขอบคุณนะครับขอโทษด้วยนะครับ
บางที เสียมันพาเหาะได้นะโจ้เนาะ
ไม่มี
เอาได้นะมาทั้งที
ไม่ได้ไม่ได้
โบ
โอ้ไป
ไปหากินข้าวก่อน
ฮะ
หากินข้าวก่อนปะ
เอาบ่เอาบ่
บอ
บ่เอาละมีแต่ของวัยรุ่นมัน
บอกว่ามีแต่ของวัยรุ่นแล้วก็ราคาแพงไม่เอาจะซื้อให้ก็ไม่กล้าคือไม่จะซื้อให้ก็ไม่ให้ลูกซื้อให้
ของวัยรุ่นหมด
เป็นธรรมดานะครับเพราะว่าก็ในห้างก็ธรรมดาและห้างนี้ก็ห้างระดับต้นๆของประเทศเราเลยก็
แม่น
แล้วแต่คนชอบไม่ชอบนะครับ เดี๋ยวเอาจังไหนต่อบัดนี้
ไปหากินข้าว
หากินข้าว
หากินข้าวดอนเดี๋ยวไปซื้อใหม่
ความอยากกินเขาอยู่ข้างในอยู่บางแถว
เอาไปหากินข้าวกันนะ
เดี๋ยว
อยู่บางแถวทั้งนอก
ให้ตัดสินใจได้อีกดิไปหาเลือกบ้างไหมบ่
บอเศร้าเรียกแล้ว
เอารถผมยังนะเอาข้างนอกเหรอ
ไปซื้อข้างนอกไป
ไปข้างนอก
เอาโอเคไปกินข้าวกันนะครับไป สดน้ำ
จังบ่ได้กินง่ายเด้นี่
แม่ง
เกี๊ยวซ่า
ไม่ได้ซะ
ใคร
อันไหนพอแล้วก็ ราเมง
อร่อยอยู่
เอาก๋วยเตี๋ยวป่ะพอ
เอาก๋วยเตี๋ยวนั่นให้พอ
เขา โอ้ยเขาสิวาดิ เราได้กินเหม็น แสบด้วยเนาะ
เนี่ย
สรุปแล้วบ่อยู่ท้องดิ
<laughs>
พอแล้วเขาบูนท้องหวะกิน
กินแนวอันนั้นเล่ากินบ่อุ่นท้องดอก
บ่เคยกินแนวจังซี่
อ๋อ
มันคือลาบคือก้อยบ้านเฮาเนี่ยบ้านเฮาไป คือก้อยคือลาบเลยไปกินร้านเฮาไป
ไปกินอยู่ร้านกับ
ทางเข้าบ้านเฮา
ของอีสานเฮาน่ะล่ะมันจังแล้ว
อยู่ร้านสะแตกแดกตับ
ก้อย
เออร้าน
ป้าจากพารากอนเนี่ยไปกินอยู่พุ่นตีก็ย่อยพอดี
เออ
พอดีเนี่ย
สรุปแล้วไงครับมันเป็นความเคยชินแหละพ่อกับแม่ก็ไม่อยู่ท้องเพราะว่าไม่ค่อยได้กินอาหาร ประมาณนี้ก็เลยจะต้อง ไม่อยู่ท้องคือไม่ได้ตั้งใจมาซื้อของแต่ก็บอกให้ซื้อแหละ แต่พ่อกับแม่บอกว่ามันราคามันแพงเก็บไปซื้อข้างนอกจะได้ซื้อหลายอันกว่าจริงๆแล้วผมก็อยากซื้อให้แต่ไม่เป็นไรเอาที่พ่อกับแม่สบายใจเนาะเดี๋ยวกลับไปอยู่ร้าน
มันแพงราคามันสูงเกิน
ไปสรุปไปกินอยู่ร้านครับพี่น้องครับ
จะเอาหรอไปก้อยกินลาบไปแล้ว
เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์พ่อเดี๋ยวเราไปที่ร้านกันไม่ได้ของแล้วมันจะไม่เป็นไรเหรอไม่ได้ซื้อของเลยเสื้อผ้าครับยัง
ยังดอกบ่เป็นยังดอก
มาตั้งไกล
เดี๋ยวจังไปซื้อไม้ดอกมัน
ฮะ
ว่าสิซื้อมันกับแพงแล้วบ่ซื้อหามันแล้วบ่กล้าซื้อหรอกบ่กล้าไปใส่
ไปเสียไม้ดอก
อ๋อ
หรอก
เอาป้า <coughs> เบยมาแล้วซุ่มสะแตกแดกตับพี่น้องครับ เราก็เลยมากินที่ร้านนี้ฮะเพราะว่าเมื่อกี้ไม่แล้วคาบข้าวครับ ร้านนี้ครับนี่สุดท้ายกลับมาสะแตกแดกตับครับ
ได้ก็มากินอยู่ที่ร้านเจ้าของคือเก่าครับ
บ่แล้วครับบ่
กินข้าวมาแล้วบูนท้องเนาะไปกินข้าวเจ้ากันนี่ไหม ก็ทอดก้อยเน่าๆไว้แล้วก็ได้
เอาไปนั่งมุมพุ่นขออนุญาตเด้อ
เลย
เอา สิแล้วคาบเนาะ ต้มขมครับพี่น้องนี่มาไกลๆดูตากล้อง
ผมอันนี้ลาบเท่า
ต้มขมอยู่นี่สูตรของเขาเนี่ยต้มแบบบ้านๆนะครับ ต้มแบบบ้านๆ คือจังต้มใส่ปิ๊บบ้านเฮาขมๆนี่อันนี้ของแม่เพิ่นมักนี่ลาบเทา
ลาบเท่า
ลาบเทานี่บ้านๆคือกัน ของยายหงอันนี้ลาบเป็ด เอาสัตว์ก่อนเลย
ขนาดที่มันขนาด
หิวๆคนขึ้น
เนาะได้เกาะเต้านะจับเล่า
คนมันหลายดิ
ดีจังเลย
บาดที่ออกก็จุด
ผมติว
เป็นน้ำคนขับ
โอ้ย
กินบางเว้นแต่แม่ปรุงกับบ่มี
ออมหนอง
หายากนี่พี่น้องครับออมหวกก็มีด้วยครับนี่ออมหวกบ้านๆเลยนะครับโอ้ย นี่ ออมหวกออมหวกออมลูกออสนี่ฮะ แล้วก็นี่
ผักบ่สูง น้องงัว
น่องงัวแบบข้นๆเลยนี่เนี่ย
โอ้
โอ้ยเอา อู้นี่จุก็มีบัดนี้คุณเอา
อืม
ยายโจ้ฟ้าวไปงานพี่น้อง
นะจูมันก็คืออยากเห็นเราเลยกินเศร้าเลย
ผู้ใดตลกกันบ่
อืม
มือรถ หมวกขึ้น เห็นหน้า
อืม
เป็นยังไงไปพารากอนมื้อนี่
ไปซื้อไปเที่ยว
คนตั้งใจก็ว่าจะ
ว่าสิซื้อแล้วมัน
ได้นั่นนี่อยู่นั่นล่ะ ถามบางเด็กก็แพงเกินแพงกว่าคุ้ยตัวอยู่เฮียนตลอด
บ่เคยเห็นเกิด ตัว
แต่ว่าราคาเท่าไหร่เพิ่นว่า มัน 200ว่าจะว่าสิก็ได้เนาะ
หูราคาเราเขาวางเลยย่ายเฮงเลย
โอ้ยโอ้ย วางปรับหลวด
บ่ ก็ เร็วๆนี้พ่อเพิ่นก็จะกลับ กาฬสินธุ์นะครับ กลับกาฬสินธุ์ก็เป็นห่วงงัวเนาะเลี้ยงไว้ใคร
นั่นมันจ่วยมันมีลูกไปแล้ว
ถ้าผู้ใดเคยดูคลิปนะครับตาน้อยก็เลี้ยงงัวอยู่หัน แล้วก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่หันก็มีคนดูแลอยู่แต่ว่าก็เป็นห่วงมาโดนบ่ได้เพิ่นก็ มาเยี่ยมมายามมาเซอร์ไพรส์ยายหงนั่นแหละ ยายหงก็เฮ็ดหน้าที่อยู่ที่ก็คิดฮอดกันก็โทรหากันนั่นแหละเฮ็ดหน้าที่ ก็ คั่วข้าวคั่วนึ่งข้าวเนาะ ก็ได้มีแนวเฮ็ดไข่ก็อยู่ซื่อๆนี่แหละพี่น้อง ผม
แบบนี้
เอาข้าวไปใส่ฮ้อนๆนี่
แค่เขาห่ออีกเลย ไปห่อนี่ แซ่บครับพี่น้อง ไปใช้ก็กินมาแล้วกลับมากินร้านเจ้าของคือเก่าคนว่า
ตอนที่ถ่ายอยู่พารากอนเมื่อกี้นี่เห็น พ่อกับแม่พูดคำหนึ่งแม่เนี่ยอยากได้เสื้อผ้า แล้วก็พ่อเนี่ยอยากได้ทองสักเส้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลย อยากจะเซอร์ไพรส์พ่อกลับมาบ้านคิดว่าไม่ได้อะไรแล้ว ก็เลยจะซื้อให้ ใส่ทองนี่นะฮะนี่เอาใส่ไปในกระติบเดี๋ยวไปเดินไปให้แกเซอร์ไพรส์แกหน่อย จะได้มีกำลังใจเพราะว่าพ่อเนี่ยก็ เมื่อก่อนไม่เอานะฮะซื้อให้ก็ไม่เอากลัวหาย กลัวหายว่าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแล้วมันขาดมันหายแต่นี่เขาเอ่ยปากเองก็เลยอยากจะซื้อให้เดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไงส่วนแม่เนี่ยแม่ก็ มีแล้ว แม่ก็คือเคยซื้อให้หลายอันแล้วเดี๋ยวแผนการคือผมจะไปนั่งก่อนเดี๋ยวให้นัดเอากระติบตามไปนะพ่อนี่กระติบคอฮ้อนๆทางสิเด้อใช่ครับ ฮ้อนๆเนี่ยฮ้อนๆเอา
ได้ไหม
ไฟออกแล้วบัดนี้ เอานี่โอ้ <laughs> ซื้อให้พ่อ ว้างบาทที่นี่ ฮะ ฮะ ยังก่อนไอ้
พ่อเว้าอยู่อั่นโอ้ยว่าอั่นซื้อทองให้บ่ซื้อซ้ำ <laughs> ตอนออกมา
บอกว่าเบิ่งที่ล่ะ จะซื้อให้หลายครั้งแล้วแต่ไม่เอาแต่ครั้งนี้เคยเห็นบ่นก็เลยเอาก็น่าคนเลยอยาก ก็เลยบอกว่าอยากได้ก็เลยซื้อให้นี่แหละป้าดบาทที่นี่ แม่หามมายังก่อนแม่หามยังก่อน
ห้ามบ่ให้ขายบ่ให้ขายบ่ให้จำ
เอานี่เอา
คันยังใส่ได้โดน
ก็จะใส่นะ
เดี๋ยวสิซื้อแหวนซื้อหยังให้ยายนี่ไรซื้อให้ ซื้อให้จะได้เราบ่ยัง
โอ้ย
ขายจากแรงงานไอ้
ว่าเจ้าของไปจำเรียนดูแม่นเดี๋ยวเว้ยแน่ก็จะตัวเป็นมาโทษข่อยนี่
คนก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย อยู่บ้านเฮ็ดไร่เฮ็ดนาว่าซั่นเอ้าคือรอแถวบ้านนี่พุ่นน่ะ เอ้ยย่างไปใส่สี่เหลี่ยมมาบๆ เป็นไดเอาบอกความรู้สึก
โล
จังไดพอเอา
เฮ้ยมันก็รู้สึกดีใจเนาะ บอกขึ้นว่าสิได้บอกกับยาย
หันมาพี่
บอกกับยายอยู่ว่าขึ้นว่าสิได้ดีใจจนน้ำตาออกแล้ว
ตะกี้พอเอาแต่เกี่ยวไม่เอาแต่คราวนี้ครัวมันหายเกี่ยวหญ้าทำไร่ทำนาจะหายแต่นี้ก็เลยเห็นบ่นในห้างก็อยากได้ ก็แกก็จะเป็นบ้านๆนะพี่น้องครับพ่อก็จะเป็นสไตล์บ้านๆเนี่ยแม่ก็เป็นบ้านผมก็บ้านๆเพราะว่าเรา เกิดเป็นคนบ้านๆนะพี่น้องมาว่า
เป็นกันเองล่ะ
บ้านๆเฮาล่ะเอา
ตาย
มื้อนี้ก็ถือว่าพาไปเที่ยว ไปขึ้นรถไฟขอบคุณนะครับขอบคุณ FC สะแตกแดกตับถ้าไม่มี FC ไม่มีแฟนคลับก็ คงไม่มีคลิปวันนี้เราก็เติบโตมา 3-4 ปีนะครับวันนี้ใกล้จะครบ2 ล้าน subscribe แล้วนะครับ ที่ผมพูดภาษากลางเพราะว่าหนึ่งอยากให้ภาคอื่นเข้าใจด้วยต้องขอโทษนะจริงๆแล้วผมเว้าอีสานคักๆได้อยู่ครับพี่น้องแต่อยากให้ภาคอื่นเพิ่นฟังเพิ่นได้เข้าใจนำเนาะขอโทษขออภัยเดี๋ยวสิหาว่าโอ้ยคือบ่เว้าอีสานโลดก็ผสมกันแน่นะพี่น้อง ขอบคุณแฟนคลับที่อยู่ด้วยกันมานะครับจนฮอด42 ล้าน subscribe แล้วทั้งเพจ ทั้งYouTube เนาะขอบคุณที่ซอยส่งเสริมกันแล้วก็อย่าลืมไปทาง TikTok นำเด้อครับสะแตกแดกตับ TikTok มีแล้วฝากผลงานไปนำนะครับมื้อนี้ก็ถือว่า พาพ่อแม่ไปเอาเลิกเอาใช้จริงๆแล้วมันก็มีอย่างมากมายกว่านี้แต่ว่า บ่แม่นว่าพาไปเที่ยวใกล้ๆก็ถือว่านั่นนี่เพราะว่าบ่แม่นจังซั่นเพิ่นก็บ่ค่อยได้มาพ้อกันพ่อก็อยู่กาฬสินธุ์แม่ก็อยู่นี่แหละ นะครับโดนที่มากก็เลยอยากพาเพิ่นไปเล่นม่วนๆเฮ็ดคลิปถ่ายคลิปเล่นนะครับเอาขอบคุณ
นั่นล่ะก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่ติดตามสะแตกแดกตับที่หันยังรัก Eed Ponglang อยู่นี่ ขอบดีใจหลายหลายเห็นพี่น้องฮักแพง ขอบคุณหลายๆให้พี่น้องทำมาค้าขึ้นเฮ็ดหยังก็ให้เจริญเทศติดตามลูกเต้าก็ดีใจภูมิใจ
เอา
ร้านสะแตกแดกตับคือกัน
ก็เป็นภาษากลางเลยเพราะว่าคนภาคอื่น
มันเว้าบ่
สิได้เข้าใจ3 4
ขอบ
เอาพอ เอา
แต่ผมก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม มาโดยตลอดนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม Eed Ponglang สะออนนะครับสวัสดีแฟนคลับ FC สะแตกแดกตับทุกท่านนะครับก็อย่างที่เรารู้นะครับการที่เราจะได้เงินจาก YouTube นะครับเราก็ต้องอาศัยยอดวิวจากแฟนคลับทุกท่านนะครับที่มาดูนะครับแล้วก็การที่เราจะออกไปถ่ายคลิปแต่ละครั้งเนี่ยก็ต้อง มีค่าเดินทาง มีค่าตัดต่อมีกว่าจะได้มาแต่ละคลิปก็ต้องต้นทุนนะครับเราก็ต้องมีต้นทุนนะครับก็อย่างที่บอกตอนนี้ YouTube เขาแบบว่าเคร่งครัดมากๆพอติดเหลืองเสร็จปุ๊บเราก็จะได้เงินน้อยหรือว่าแทบจะไม่ได้เงินเลยนะครับผมก็เลยนะครับทำเสื้อขึ้นมานะครับ เป็นเสื้อสะแตกแดกตับมีอยู่3สีไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสีชมพูแล้วก็สีแดงนะครับซึ่งเป็นเสื้อกีฬาที่ใส่สบายๆนะครับนี่เวลาเราจะ แต่งตัวสบายๆหรือว่าไปทำอะไรก็สบายๆนะครับเป็นเสื้อแบบนี้นะครับก็เอาไว้ให้แฟนๆได้อุดหนุนนะครับเพื่อใช้เป็นต้นทุนในการที่จะทำคลิปสนุกๆให้แฟนๆได้ชมกันนะครับในราคา370 บาทนะครับส่งทั่วประเทศเลยนะครับส่งฟรีนะครับ370 บาทแล้วก็มีหมวกตัวนี้ครับในราคา350 บาทนะครับ เป็นงานปักทั้งใบนะฮะ350 บาทส่งพร้อมส่งทั่วประเทศนะครับก็ขอบคุณ FC ที่สนับสนุนนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับมีเสื้อและก็หมวกนะครับใครสนใจนะครับติดต่อมานี่เลยครับ LINE @lp22 นะครับก็มาพูดคุยกันได้นะครับ